เอานั่งในท่าที่สบายๆจ้ะ วางท่าวางทางให้สบายๆ ผ่อนคลายร่างกายทุกส่วน วางอดีต <coughs> วางอนาคต ละความเพลินในอารมณ์ภายนอก วางความคิด เปลี่ยนจากความคิดเป็นความรู้สึกตัว หายใจเข้าแผ่วๆเบาๆช้าๆลึกๆด้วยใจที่สงบเย็น พอสุดลมก็พัก สุดลมก็นิ่งว่างประมาณ3 วินาที 1 2 3ประมาณนี้ไม่ต้องนับ แล้วก็หายใจออก <coughs> ผ่อนคลายสบายๆด้วยใจที่สงบเย็น จนกระทั่งลมหายใจ ก <coughs> ระทบปลายจมูก พอสุดลมก็พัก แล้วก็หายใจเข้า หายใจออก <coughs> อย่างผ่อนคลายสบายๆด้วยใจที่สงบเย็น หายใจเข้าก็เกิดดับ หายใจออกก็เกิดดับ คนเราหายใจเข้าไม่ออกก็ตาย หายใจออกไม่เข้าก็ตาย มีลมก็คือมีเรื่อง หมดลมก็หมดเรื่อง เมื่อยังมีลมอยู่ก็ยังมีเรื่องที่ต้องทำอยู่ ต้องดิ้นรนแสวงหาเพื่อความอยู่รอดอยู่ เมื่อยังมีลมอยู่ก็ยังมีโอกาสได้ให้ทานรักษาศีลภาวนา ฟังเทศน์ฟังธรรม สร้างบุญกุศลคุณงามความดีอยู่ แต่บางคนก็อาจจะหลงผิดคิดผิดทำผิด <coughs> ไปประกอบกรรมทำชั่วเป็น อกุศลกรรม แต่พวกเรา มีโอกาสดี ได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา แต่ก็ยังมีพุทโธธัมโมสังโฆมีทานศีลภาวนา มีการฟังเทศน์ฟังธรรม ก็ถือว่าเราเกิดมาไม่ได้เสียชาติเกิด อัคคังมนุษย์เสสุ การได้เกิดเป็นมนุษย์ เป็นภูมิมันเลิศเป็นภูมิมันประเสริฐเป็นภูมิกลางๆ เป็นธาตุที่พอในการพิจารณา ให้รู้เห็นในไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นความไม่เที่ยงเห็นความแปรปรวน คนเรามันไม่มีอะไรเกิดมาแล้ว ก็นับวันเนี่ยต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย แล้วก็ต้องพลัดพรากจากกันไป แต่โอกาสที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้พบพุทธศาสนาได้ฟังธรรม ได้เกิดทันพระพุทธเจ้านี่ เป็นสิ่งที่ยากที่สุดในโลก แต่เราก็ยังมีโอกาสได้พบพระธรรมของท่านแม้ไม่ได้พบพระพุทธเจ้าก็ยังได้ฟังธรรมจากพระสงฆ์ในยุคนี้อยู่ แล้วโอกาสที่เกิดมาแล้วจะรอดพ้นใช้ชีวิตอย่างรอดพ้นจากการ ประกอบกรรมทำชั่วก็ไม่ใช่ง่ายยิ่งอยู่ในภาวะโลกยุคปัจจุบัน สิ่งแวดล้อมต่างๆมีแต่ดึงดูดยั่วยวน ทำให้เราหลงไหลเคลิบเคลิ้มไปกับสิ่งต่างๆถ้าเราไม่มีสติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรมเราก็จะต้อง ไหลไปตามอำนาจของอกุศลกรรมคือกรรมฝ่ายดำ วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับ คุณโยมเรียกว่าโยมป้าหงุ่นก็แล้วกันกับคุณโยมอีกคนหนึ่ง พี่กับน้องจำชื่อไม่ได้ ป้าหงุ่นกับป้าคูณแล้วก็หลานชายนะแต่เล็กๆวันนี้โอ้เป็นในรอบ10 กว่าปีนะ10 กว่าปีนั่นแหละ10 ปีขึ้นน่ะ ได้มาเยี่ยมเยือนวัดป่าเชตวันวันนี้ก็ มาถวายทานมากมายเลย ขออนุโมทนาในบุญกุศลงามความดีของโยม ป้าหงุ่นป้าคูณ อย่างเราเลิกนึกถึงวัดป่าเชตวันอยู่ ด้วยอำนาจแห่งบุญทานการกุศลคุณงามความดีนี้ จงอภิบาลคุ้มครองปกปักรักษา ให้โยมป้าหงุ่นโยมป้าคูณและหลานชายและครอบครัว จงประสบแต่สิ่งที่ดีมั่งมีสีสุข ร่มเย็นเป็นสุขพ้นทุกข์พ้นภัยหูแจ้งตาใสใจสว่างเจริญบุญเจริญบารมี ด้วยกันทุกท่านเถิด เอวังก็มีด้วยประการราชนีและเอาจุดเท่าจุดเจตวันหลวงพ่อได้เราพุทธบาทป่าเชตวัน